โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Garuda Gem นะทุกคนอัญมณีแห่งการูด้านั่นเองนะ ไปลุยกันเลยนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาอยู่ที่ 3,000 บาทนะเพื่อน bet ร้อยเริ่มต้นเหมือนเดิมนะช่วงนี้เอะอะ bet ร้อยอย่างเดียว ไม่ bet ร้อยก็ bet 50อะทุกคนมัน ต้องวัดไปเลยนะ โอ้ว้าวยับ จ่ายหน่อยเพื่อนการูด้าอย่างน้อยเรา ก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันในระดับหนึ่งนะเพราะเราเล่นการูด้าบ่อยมากนะ รู้สึกว่า เกมดีอยู่นะทุกคน หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเล่นนะแต่หมาม่วงชอบมากเลยการูด้าเนี่ย เพราะว่าแตกบ่อยไง ก็วันนี้นะเพื่อนๆหมาม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 เช่นเคยนะ ใครนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไม่ใช่ในคอมเมนต์นะทุกคนมันอยู่ใต้คลิปอะต้องกดแสดงเพิ่มเติมนะอยู่ใต้คลิปปักไว้ใต้คลิปเลยนะ ตรงชื่อคลิปแล้วก็กด แสดงเพิ่มเติมลงไปข้างล่างอะทุกคน นั่นแหละ คือที่ม้าม่วงบอกอยู่ตลอดนะว่าลิงก์ใต้คลิป ไม่ใช่ในคอมเมนต์นะในคอมเมนต์ไม่มีอะไรนะทุกคน เฮ้ย บิ๊กวงบิ๊กวินไปไหนอะการูด้าวันนี้ แต่การูด้าไอเกมการูด้าเนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะทุกคนที่แบบ เราสามารถลุ้นแตกนอกก็ได้แตกในก็ได้นะทุกคนแบบไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีเกมอ่ะ มัน สามารถแตกได้หมดนะดูดิช็อตนี้มาเหลี่ย 5,600 เอาเรื่องมาดิ ขึ้น 7,000 เห็นปะ ของดีเกมเนี่ย ของจริงเลยแหละ แตกนอกก็ได้ถ้ามันไหลโหดๆเหมือนเมื่อกี้แล้วทุกคนได้มาตั้ง 5,000 แต่มันยังไม่พอไง <laughs> สำหรับเราไงพกมา 3,000 ได้ 7,000 ยังไม่พอหรอก โอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่อ่ะเยอะอยู่นะทุกคน โอ้ยอยากให้มันขึ้นคูณ6จัง มาอีก big win นะทุกคน 2,700 สวยงาม ถ้าสมมุติว่าคูณ 6 เนี่ย คืออาจจะได้เลิกเลยก็ได้นะทุกคน ช็อตเมื่อกี้นี้แบบ จ่ายแบบเต็มๆแบบสวยๆเลยอ่ะ เอ้ย โอ้โห ช็อตนี้ไม่เท่าไหร่ 1,800 อุ้ย แป๊บเดียวนะทุกคนขึ้นมา 9,000 แล้วนะ เป็นยังไงล่ะ Garuda Gem ของจริงไหมล่ะ อันนี้ยังไม่ได้เข้า free game เลยนะทุกคน แตกนอกล้วนๆ โอ้แต่พอว่าวก็ว่าวโหดอยู่นะ <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยได้ไหมครับทุกคน ถือว่าเพื่อนๆยังคอยติดตามกันอยู่ไง ไม่งั้นก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยก็ได้นะทุกคนนะ สำหรับใครที่คอยติดตามม้าม่วงอยู่อย่างน้อยก็แบบมาแสดงตัวในคอมเมนต์ให้ดูหน่อย จะได้มีกำลังใจหน่อยนะทุกคน เริ่มนิ่งนะทุกคนการูด้า ตอนนี้ 7,300 เฮ้ย อันนี้เริ่มนิ่งจริงๆละ มันแปลกๆละ เอ้ย เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย โอ้โห ว้าวยับแล้วว่ะทุกคน จาก 9,000 นะ ตอนนี้กลับมาเหลือ 5,000 นะ ว้าวแบบว้าวโหดๆเลยอะ 4,000 ที่หายไปอะ เพิ่มเบ็ดแม่งเลยนะทุกคน นี่แหละทุกคนคือการเล่นสล็อต เราต้องแบบจับจังหวะมันนะ สมมติถ้าเบ็ดนี้มันจ่ายไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันเริ่มว่าวอ่ะทุกคนก็ต้องเปลี่ยนเบ็ดหนีนะ เหมือนวันนั้นนะทุกคนที่ม้าม่วงเล่นเกมเสือไปอะ ไอเสือ Fortune Tiger ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะลองไปดูเลยเป็นอย่างนี้เลย แบบเบ็ด 100จ่ายอย่างดีนะ พอเพิ่มไปเป็นเบ็ด200ปุ๊บว่าวยับ แล้วม้าม่วงก็ต้องแบบไล่ bet ไปทุกคนไปเพิ่มเป็น bet 300 bet 400อย่างเงี้ย คือเราต้องหานะในวันวันหนึ่งอ่ะมันต้องมีช่วงหนึ่งที่ bet เท่านี้มันจะจ่ายดีเป็นพิเศษนะทุกคน เราต้องพยายามไล่ bet ไปให้มันถูกนะ เล่นสล็อตต้องใจเย็นๆนะทุกคนไม่ใช่แบบพกตังมา 5,000 แล้ว bet แม่ง500 bet 100ยัดไปเลยอย่างเดียวยาวๆอย่างเงี้ย แบบนั้นอาจจะหมดนะทุกคน ควรจะไล่ bet ไปนะบางทีถ้าเจอ bet ที่แบบว่ามันถูกต้องอ่ะ มันอาจจะแตกเลยนะ รางวัลก้อนโตมาปลอบใจก่อนละกันจอดนี้ เฮ้ย ไม่เอาเพื่อนวู้วายมาเต็มครับช็อตนี้ยังไง ขอวายอีกตัวหนึ่งได้ไหม มันจะได้คูณ6นั่นแหละเพื่อน ของจริงช็อตนี้โอ้โห 9,700 พอ พักเลยทุกคน พูดมันตั้งนานนะก็ เลิก ดีกว่าจบที่ 14,000 นะทุกคนเราพกมา 3,000 น่ะกำไรก็ 11,000 ถ้วนๆนะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครนะอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ยคอมเมนต์มากันได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวม้าม่วงจะไปอ่านแล้วก็มาเล่นให้ทุกคนดูนะทุกคน ก็ พอเลยแล้วกันนะเพื่อนๆกำไรแบบพอสมควรแล้วก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย